อ่าถ้างั้นก็เริ่มเลยครับท่านนิสิตนะ ก็คงได้เวลาพอสมควรนะครับกราบนมัสการท่านพระนิสิตทุกรูปนะครับ สวัสดีอติสยะนะ อ้าวเราก็มาเรียนในช่วงต่อไปสำหรับ รายวิชาธัมมสังคณีแล้วก็วิภังคปาลินะตอนนี้เรียน ธัมมสังคณีก่อนนะตอนนี้เรียนอยู่ในจิตตุปาทกันอยู่เป็นกันที่หนึ่งในคัมภีร์ธัมมสังคณีกล่าวถึง ความเกิดขึ้นของจิตและก็เจตสิกนะแต่เป็นรูปแบบการแสดงที่เรียกว่ามีความละเอียดตามคัมภีร์ธัมมสังคณีนะ เมื่อสักครู่นี้ก็ได้ ให้ดู การ อธิบาย ใน รูปาวจรกุศล อรูปาวจรกุศลแล้วก็เตภูมิกกุศลไปแล้วนะ อันนี้ก็ ถ้าท่านนิสิตฟังไม่ทันเดี๋ยวก็ไปฟังในคลิปนะเดี๋ยวอัดเป็นคลิปไว้อยู่แล้วเดี๋ยวก็เอาไป โพสต์ไว้ในห้องเรียนห้องเรียนที่เป็น Facebook นะ และเอกสารที่ให้ดาวน์โหลดเดี๋ยวจะเอาไปแนบในนั้นไว้ด้วย นะก็ดูในนั้น หรือดูในเว็บไซต์ก็ได้เดี๋ยวจะเชื่อมกันไว้ก็คือเว็บไซต์กับห้องเรียนจะเชื่อมกันไว้นะ ก็ท่านนิสิตจะได้ ดาวน์โหลดเอกสารได้นะครับรวมทั้งได้ดูคลิป ที่ผมพูดด้วยเพราะบางทีมันบางส่วนมันตามไม่ทันนะนะอย่างเงี้ยนะเมื่อสักครู่นี้ที่พูดให้ฟังเกี่ยวกับเรื่อง รูปาวจรกุศลจิตตุบาทนะนะ ก็บางส่วนอาจจะยากสักนิดหนึ่งเดี๋ยวพูดทวนอีกสักครั้งนะบางท่าน ตามไม่ทันเพราะว่า บางทีมันก็เป็นเรื่องใหม่สักหน่อยหนึ่งอันเนี้ยนะก็เข้าใจอยู่นะ เดี๋ยว เขียนให้ช้าๆแล้วก็ท่านนิสิตลองนึกตามไปด้วยนะ ก็ อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วกุศลธรรมานะตรงนี้คงเข้าใจแล้วแหละตรงนี้นะกุศลธรรมาเนี่ย ในการแสดงท่านก็แสดงเรียงเป็นหนึ่ง กามาวจรกุศล นะ กามาวจรกุศลแสดงยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะก็คงจะเข้าใจแล้วนะ อันที่สองก็รูปาวจรกุศล นะคงเขียนถูกนะคงเรียงได้ สามอรูปาวจรกุศล สี่ตรงนี้ต้องมีเพิ่มด้วยนะมีเตภูมิกกุศล แปลว่ากุศลที่เป็นไปในภูมิสาม ก็คือ กามาวจรภูมิรูปาวจรภูมิอรูปาวจรภูมินั่นแหละ สี่ เรียบร้อยแล้วห้านะก็เป็น โลกุตระกุศล นะครับโลกุตระกุศลนะ สำหรับกามาวจรกุศลนี่พูดไปแล้วก็ ไม่ยากอะไรนักนะถ้าส่วนไหนที่ ฟังไม่ทันก็อย่าลืมไป ทบทวนดูใน ส่วนของ คลิปที่เคยสอนไปแล้วนะสอนมาจากคราวที่แล้วด้วยคราวนี้ก็พูดถึงอีกนิดนึงนะ ส่วนใหญ่ไอ้เรื่องสำคัญสำคัญจะอยู่ในคราวที่แล้วเรื่องของ ธรรมสิบเจ็ดหมวดแล้วก็พวกเยวาปนกะธรรมหายังไงอันนั้นก็ยากเหมือนกันนะ ต้องค่อยๆนึกตามไปนะครับนะ วันนี้ก็เน้นพูด รูปาวจรกุศลอรูปาวจรกุศลแล้วก็เตภูมิกกุศล นะครับก็มีการแสดงหลากหลายเช่นกันนะ รูปาวจรกุศลเนี่ยแสดงอย่างไรบ้างนะ รูปาวจรกุศลเนี่ยก็มีการแสดงแจกเป็น ห้าชุดหลักๆด้วยกันนะ รูปา วจรกุศล นะครับถ้าเราเขียนเต็มยศเนี่ยก็คือรูปาวจรกุศลจิตตุบาทนั่นเอง นะจิตตุบาทจิตตุปาทะเนี่ยคือจิตตุปาทกันนั่นแหละจิตตุบาทก็คือความเกิดขึ้นของจิตเวลาจิตเกิดมันก็เจตสิกก็เกิดขึ้นด้วย ยัสมิงสมเยนะสมัยใดวาระใดขณะใด จิตนี้เกิดสภาวะทั้งหลายก็เกิดด้วยกันนั่นแหละนะครับ ในการแสดงก็ท่านแบ่งหัวข้อใหญ่ๆเป็น ห้าหัวข้อนะอันที่หนึ่งก็คือชุดกสิณ นะครับกสิณแปดนะ แปดมีอะไรบ้างก็อย่าลืมไปกำหนดดูนะภูตกสิณสี่วรรณกสิณสี่ อภิพายตนะนะอภิพายตนะ แปดนะครับสามคือ วิโมกข์นะวิโมกข์สามนะครับ สี่ พรหมวิหารสี่ แล้วก็ห้า คืออสุภะนะอสุภะสิบ อันนี้ท่าน แสดงแยกไว้ตามอารมณ์นะ พอแสดงแยกไว้ตามอารมณ์อย่างนี้นะเวลาแสดงจิตหนึ่งหนึ่งนะเวลาแสดงกสิณหนึ่งหนึ่งนี้จะมีวิธีการในการแสดงหลากหลายนะที่ได้ ไล่ให้ท่านนิสิตดูเมื่อกี้ไม่รู้ดูทันหรือเปล่านะเพราะว่ามันหลายอันนะนะเดี๋ยวเขียนเป็นสรุปให้ถ้าดูไม่ทันกลับไปดูคลิปด้วยแล้วก็ดูสรุปตรงนี้ด้วยก็จะ เสริมกันนะ ก็คือเวลาท่านแสดงท่านก็จะแสดงเป็น ฌานนัยยะสี่เรียกว่าฌานแบบจตุกนัยนะท่านนิสิตก็ต้องจำไว้ว่าจตุกนัยเขาแสดงยังไงนะจตุกนัยก็คือมีตั้งแต่ฌานหนึ่งจนถึงฌานสี่นะพูดเป็นภาษาบาลีก็ได้ ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌานนะ กับ ปัญจกนัยฌานที่มีห้านี่ นะครับฌานหนึ่งถึงฌานห้านั่นเองนะครับนะ ก็จตุกนัยก็สี่ไปแล้วใช่ไหมปัญจกนัยก็ห้าฉะนั้นอันนี้ หลักๆพื้นฐานมันก็จะมีเก้าไปแล้ว เก้า นะครับนอกจากนั้นแล้วเวลาท่านแสดงในเรื่องของระดับ ฌานที่เป็นรูปาวจรกุศลนี้ยังบวกการแสดงด้วยปฏิปทาสี่ เนี่ยเราก็ต้องเข้าใจปฏิปทาสี่ใช่ไหม ปฏิปทาสี่คงเขียนถูกทุกรูปแล้วมั้งเนี่ยปฏิปทาสี่นะอันไหนง่ายก็ไม่เขียนให้นะเพราะว่าบางทีเขียนเยอะไปบางทีมันก็เรียกว่ามันเหมือนเรื่องเดิมนะบางท่านรู้แล้วก็อาจารย์จะซ้ำทำไมนักหนาอะไรประมาณนี้นะ แล้วก็จะมีอารมณ์สี่นะอารมณ์สี่ นะครับอารมณ์ที่เกี่ยวกับการทำฌานแล้วก็บวกด้วยสองอันนี้คูณกันเป็นสิบหกนั่นแหละก็คือปฏิปทาสี่คูณกับอารมณ์สี่เห็นไหมมีการแสดงหลากหลายมากเลยนะครับนะ อันเจ้าปฏิปทาสี่ก็ทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญาทุกขาปฏิปทาขิปปาภิญญาสุขาปฏิปทา ทันธาภิญญา สุขาปฏิปทาขิปปาภิญญาตรงนี้ไม่เขียนให้นะ ถือว่าง่ายอ่ะเขียนให้เฉพาะอารมณ์ก็แล้วกันอารมณ์ก็ได้ให้ดูไปในหนังสือแหละแต่บางท่านอาจจะ ตามไม่ทันนะก็เขียนตรงนี้เลยก็แล้วกันเอาไปทบทวนนะครับอารมณ์สี่นะ ไม่ว่าจะฌานไหนๆอารมณ์ไหนๆกสิณไหนๆก็มีเรื่องอารมณ์สี่เข้ามาด้วยนะอารมณ์สี่ก็จะมี ปริตตังนะปริตตัง ปริตตารัมมนังอันนี้เป็นพวกเกี่ยวกับการทำสมาธินะ นะสภาวะฌานเล็กน้อยมีอารมณ์เล็กน้อยนะครับ ปริตตัง อัปปมานารัมมนังอัปปมานา รัมมนัง นะฌานเล็กน้อยมีอารมณ์ยิ่งใหญ่อย่างนี้นะ ต่อมาก็สลับกันอัปปมานัง อัปปมานัง ปริตตารัมมนัง ภาษาฌานเขาเนาะ แล้วก็อัปปมานัง อัปปมานารัมมนัง นะครับ เนี่ยคืออารมณ์สี่นะ มีเรื่องของฌานหมวดสี่หมวดห้าผสมกันผสมกับปฏิปทาผสมกับอารมณ์ผสมกับอารมณ์คูณปฏิปทาอย่างนี้นะ ก็มีการแสดง ที่เรียกว่า หลากหลายนั่นเองนะอย่างนี้นะ ส่วนอภิภายตนะนะก็มีแปดอันนี้เราเคยเรียนในหลักสูตรนักธรรมแล้วถ้าจำไม่ได้จริงๆในเมื่อกี้ก็มีท่านเขียนเป็นบาลีให้วิโมกข์สามพรหมวิหารสี่อันนี้คงจะคุ้นอยู่แล้วแต่ว่าอย่างที่ผมเกริ่นก็คือพรหมวิหารสี่นี่ต้องจำแม่นๆตรงนี้นะเนื่องจากว่า เราคงคุ้นอยู่แล้วพรหมวิหารสี่ พรหมวิหารสี่ เกี่ยวกับฌานนะเกี่ยวกับ หนึ่งเมตตาพรหมวิหาร สอง กรุณาพรหมวิหารสาม มุทิตา พรหมวิหาร มุทิตาพรหมวิหาร สี่อุเบกขาพรหมวิหาร นะ เมตตากรุณามุทิตาตรงนี้ ตั้งแต่ปฐมฌานนะเขียนเป็นภาษาบาลีหน่อยก็แล้วกันปฐมฌานจนถึง ตติยฌานอันนี้ ฌาน จตุกนัยฌานหมวดสี่ หรือปฐมฌาน ถึง จตุตฌานอันนี้ฌานหมวดห้า ใช้ทั้งสองแบบเลยนะต้องรู้ทั้งสองแบบ ในอภิธรรมธัมมสังคณีนี้จะแสดงไว้ทั้งสองแบบคู่กันเสมอเลยถ้าเกี่ยวกับเรื่องฌานนะจะต้องแสดงเป็นเก้าก็คือฌานหมวดสี่กับฌานหมวดห้ารวมเป็นเก้าคู่กันตลอดประมาณนี้นะต้องเข้าใจแบบนี้นะครับนะ อุเบกขาเนี่ยเฉพาะ จตุตฌาน จตุตฌานหรือ ปัญจมฌานนั่นเองอย่างนี้นะครับนะอันนี้ ก็ให้เรา คุ้นเคยไว้อย่างนี้นะ นี่คือพรหมวิหารสี่ ส่วนอสุภะสิบนี่คงจะง่ายนะ เฉพาะปฐมฌานอย่างเดียวนะครับ นี่คือการแสดง ใน รูปาวจระกุศลจิตตุบาทนะว่ามีการแสดงหลากหลายยังไงบ้างนะครับนะ ส่วนอรูปาวจระกุศลจิตตุบาทก็แสดงตามสมบัติทั้งสี่เลยนะครับอันนั้นก็คงไม่ต้อง เขียนให้เพิ่มเพราะว่ามันง่ายอยู่แล้วนะ ก็จะมี ส่วนของเตภูมิกะกุศลนะเขียนตรงนี้หน่อยเตภูมิกะกุศล อันนี้ทบทวนนะเตภูมิกะกุศล ทบทวนนะเมื่อกี้เนี่ย <laughs> บางอันอาจจะตามไม่ทันก็เลยเขียนให้สักหน่อยหนึ่งเตภูมิกะกุศลก็คือเอากามาวจรกุศล รูปาวจรกุศลอรูปาวจรกุศลมาแสดง จิตดวงละอีกสิบเก้า สิบเก้า สิบเก้าแสดงไงบ้างแสดงตามหนึ่งคือตามคุณภาพ ตามคุณภาพคุณภาพจะมีสามนะ มีนะ ชั้นเลวนะมัชฌิมะ ชั้นปานกลางแล้วก็ปณีตะชั้นประณีต นะครับนะ สองก็คือตามอธิบดี นะอธิบดีอธิบดีสี่นะ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานะอธิบดีสี่ ฉันทะ นะเวลาเขียนเป็นบาลีก็ฉันทาธิปเตยะนะ ฉันทะวิริยะ จิตต วีมังสา และอันที่สามก็ผสมนะผสม อธิบดีนะอธิบดี คูณคุณภาพนะครับ ก็เป็นสิบสองนั่นแหละคูณกันนะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย นะก็จะเป็นสิบเก้านะ สิบเก้า สามบวกสี่เป็นเจ็ดบวกสิบสองก็เป็นสิบเก้านี่คือ จิตแต่ละดวงแต่ละดวงก็นำมาขยายแสดง ในเตภูมิกกุศลแบบนี้อีกนะครับทำตรงนี้นะ อย่างนี้ก็อย่าลืม กำหนดไว้แล้วก็ลองกลับไปทบทวนดูนะครับถ้าดูไม่ทันเนื่องจากว่าเอกสาร ท่านนิสิตบางรูปยังไม่มีอยู่กับมือนะเมื่อกี้อาจจะดูไม่ทันเพราะไม่มีให้ขีดเขียนไปด้วยนะ ก็ไปดาวน์โหลดใน ในห้องเรียนนะในห้องเรียนเดี๋ยวผมจะเอาไปแนบไว้ หรือใน เว็บไซต์ เอ เจ สุพี ดอท คอม หน้าที่เป็นของมหาวิทยาลัยนะในชื่อหัวข้อที่ผมสอนนี่แหละก็คือ ธัมมสังคณีท่านก็ไปกดฟังและดาวน์โหลดได้นะครับ